จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ ที่เป็นเยาวชนไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันนี่ แล้วก็ อะไรนะครับ
แข่งขันอะไร
จะเป็น
ท้าทายความท้าทาย
จะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศครับผม การ จะมีสองประเภทครับผม ประเภทเดียวก็จะเป็นการการใช้ Microsoft Office ครับผม แล้วก็
อืม
การค้นหาข้อมูล แล้วก็ประเภททีมนี่จะมีโครงงาน ไอ โอ ที การเขียนโค้ด แล้วก็ การตัดต่อวิดีโอครับผม
เขียนโค้ดนี่ใช้โปรแกรมหรือว่าเขียนด้วยตัวเอง
ก็จะมีโปรแกรม Arduino ครับผม
อ๋อใช้ Arduino ใช้ใช้ใช้
จะเป็น
Arduino
ใช่ครับ แล้วก็อ่าจะจะเป็นโครงงาน ไอ โอ ที ครับผมที่ที่ใช้ Arduino เขียนได้ได้เหรียญเงินระดับสากล
แล้วเราทำอะไรเราทำชื่อโครงการอะไรที่จะได้เหรียญเงินเราทำอะไร
อะไรนะครับ
ทำชิ้นงานอะไรที่ได้เหรียญเงิน
ชื่อชื่อ
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่ออ่าซิดนีย์ครับผม
เป็นยังไงซิดนีย์
ซิดนีย์จะเป็นอ่าเบาะสำหรับอ่าผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงครับผม จะมีมีการแจ้งเตือนแจ้งเตือนอยู่สามระดับครับ ก็คือเมื่อ มีการกดลงไปนะครับ จะนับเวลาไปจนถึง สิบห้า นาที
อืม
เมื่อบ่บ่มีการเคลื่อนไหวของ
อืม
เบาะครับ
ร่างกาย
ก็จะส่งเสียงเตือนขึ้นมาแล้วก็แจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify
อืมอืม
คือผู้ดูแลครับผม
อืม
แล้วก็ถ้าเกิด มีผู้ผู้ดูแลมามาขยับหรือว่า ผู้ชายครับขยับเองเนี่ย
อืม
ก็จะเริ่มนับเวลาใหม่
อืม
แต่ถ้าเกิดบ่มีก็จะแจ้งเตือนเป็น
คำที่สอง
ไฟไฟระดับที่สองก็คือสีเหลืองครับผม
อืม
แล้วก็เสียงเสียงเตือนก็จะรัวขึ้น
อืม
ก็ พอไปไปถึงระดับที่สามก็จะเป็นไฟสีแดงครับผม แล้วก็แจ้งแจ้งเตือนผ่านไลน์เหมือนกัน แล้วก็ถ้าถ้าเกิด เวลาเนี้ยครับบ่บ่มีบ่มีใครมาขยับหรือว่า ผู้พิการบอกขยับเองก็จะดังไปเรื่อยๆเลยครับ
มีคนมาขยับเนาะ
ครับผม
รู้ว่าทำไมถึงได้รางวัลหน่อยก็ออกแบบเก่ง เขาก็วางแบบได้โอเค